หนึ่งกุมภาพันธ์ เพื่อนฟัง จงให้ทุกคนไวในการฟัง ยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบเก้า เคลลี่ อายุสี่ปี แทบจะคอยให้อธิษฐานเสร็จไม่ไหว เพื่อที่เธอจะได้บอกพ่อได้ว่าเธอเป็นเด็กดีอย่างไรเมื่อพ่อไม่อยู่ หลังจากคำว่าอาเมน เธอก็เริ่มพูดทันที พ่อคะ เล่าสิว่าคะว่าหนูทำอะไรบ้างตอนพ่อไม่อยู่นะคะ ขอเนยหน่อยสิ พ่อพูด พ่อคะ เคลลี่พยายามอีกครั้ง หนูเป็นเด็กดีมากเลยค่ะ อาหารนี่อร่อยจริงๆนะ พ่อพูด ไม่มีอะไรที่ดีกว่าการได้กินอาหารที่บ้านหลังจากเดินทางอยู่บนถนนมายาวนาน ดิ้งดอง พ่อดิ้งดอง เคลลี่แกล้งทำเสียงเหมือนกดออด อย่างที่เธอชอบทำเวลาอยากให้พ่อสนใจเธอ เย้ พ่อหัวเราะหึหึ ดีใจจริงๆที่ได้กลับมาอยู่บ้าน เคลลี่ถอนหายใจและเริ่มกิน โจช เมคโดเวล นักประพันธ์ชาวคริสเตียนที่มีชื่อเสียงและเป็นตัวแทนของกลุ่ม Crusade for Christ ยังไม่เรียนรู้ว่าคนที่เป็นเพื่อนจะต้องฟังกัน ที่รักคะ คุณไม่ยอมสื่อสารกับครอบครัวคุณอยู่นะ ภรรยาบอกเขา ผมกำลังทำอยู่นี่ไง ไม่ คุณไม่ได้ฟัง พวกเรากำลังจะแบ่งปันเรื่องราวให้คุณรับรู้ แต่คุณก็ไม่สนใจเลย ดอตตี้พูดถูก โจชยอมรับในตอนหลัง ฉันมักจะได้ยินคำที่คนอื่นพูด แต่ใจของฉันก็กลับลอยไปที่อื่น ฉันดูเหมือนกำลังฟัง แต่ทุกคนในครอบครัวก็ดูออกว่าฉันไม่ได้ฟัง เขาเขียนโน้ตให้ตัวเองว่า จงฟังที่พวกลูกๆพูด ให้ความสนใจพวกเขา เขาก็เลยริเริ่มนิสัยการฟัง ทุกคืนเวลาหนึ่งทุ่ม แม้จะมีแขกมาที่บ้านก็ตาม โจชจะขอตัวและใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ในการพูดคุยและฟังพวกเด็กๆของเขา ทุกเช้าตอนอาหารเช้า เขาก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีในการฟังเรื่องราวจากครอบครัว เขาเริ่มจัดการเวลาในการฟังเรื่องราวจากภรรยาของเขา โจชเรียนรู้ว่าคุณไม่สามารถเป็นเพื่อนที่แท้จริงกับครอบครัวหรือคนอื่นๆได้เลย ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะฟัง โจชไม่ใช่คนเดียวที่ประสบปัญหาในการฟัง คุณจะเป็นผู้ฟังที่ดีได้อย่างไร ทั้งกับเพื่อนพี่น้อง และกับพ่อแม่ของคุณ พระเจ้าประทานหูมาให้เราสองข้าง ปากหนึ่งปาก ดังนั้นเราควรจะฟังเป็นสองเท่าของการพูด คนที่เป็นเพื่อนจะรับฟัง